กดแล้วกูกดอยู่แล้วกูรอพวกมึงกดเนี่ย
กดอยู่ไอ้เหี้ยอะไรโอ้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 
โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ยใครจะผ่านถามจริง
โอ้โห
มึงคิดว่าจะมีใครผ่านไหม
วันนี้เราจะถึงเส้นชัยไหม
มึงเอาคน
วันนี้เราจะถึงเส้นชัยไหม
ไอ้เหี้ยอะไรคือกูเพิ่งกลับมาเล่นแล้ว random เจอ Doctor Hell วะกูไม่เข้าใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
คิดว่าเราจะถึงเส้นชัยไหมหรือเราต้องกดออกเกมหรือ
เออ อ๋อไอ้แฟดไอ้ Doctor Hell หอคอยด้วยโคตรเหี้ยเลย
เอ้ยถ้าลูกกิ้งมาแล้วนะแล้วจะมีคนถึงเส้นชัยอยู่นะ
โอ้วิ่งข้างวิ่งข้างซะด้วย
เฮ้ยมัน โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งกูกด control ไม่ติดเฮ้ยมีคนล้มเป็นเพื่อนกูอะ
เออ
อ๊บ
โอ้ย
เฮ้ย อ๊บ เฮ้ยใจเย็นทุกคน
โอ้ย โอ้ย
อ้า
ไอ้เหี้ยไอ้ตอนสมัยทำบัตรประจำตัวกูวิ่งผ่านยังไงวะ
ได้เลย
นั่นดิ
โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ย
จนกดจนเกตกดเต็มจนต้องกดโกรธแล้วอ่ะ โอ้ย โอ้โหเล่นอย่างยาก โอ้ โอ้เราช่วย
มันไม่มีแบบอันแดงๆจะได้วิ่งไปตายเลย
เฮ้ย ที่หนึ่งวะ
อุ้ยวิ่ง
เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ที่สอง
<laughs> เดี๋ยวหัวกูก็เท่ากับเส้นชัยเหรอกูเพิ่งรู้
ไอ้เหี้ยถึงแล้วไอ้
<laughs> เอาวะเด็กแล้วเว้ยล้างแค้นสำเร็จแล้ววะ
ไอ้เหี้ยถึงอยู่แล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ทำไมสะใจวะ <laughs> โอ้โหการ์ดโอ้โห
ได้ห้าดาวห้าดาว
<laughs>
โหโชคหนึ่งพันไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย